88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงของ South Field นะครับผม มีถุงผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือหน้าตาของตัวตะเกียงนะ แล้วก็ด้านในเขาก็จะมี ไดอะแกรมนะครับ บอกรุ่นนะครับ ตัวนี้มันรุ่นอะไรวะ Table Lantern SF 200 นะครับ เป็นตะเกียงแบบตั้งโต๊ะนะครับผม แล้วก็พร้อมไส้นะครับ ผมใช้ไปแล้ว1อันก็เหลืออีก2ไส้นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ เหลืออีก2ไส้นะครับ แถมไปนะครับ นี่ อุ้ย คว่ำนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีแก๊สนะครับ เวลายกก็มีหูยกให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตะเกียงก็จะเป็นทรงแบบสามเหลี่ยมนะ โป๊ะจะเป็นโป๊ะลวดนะครับ โป๊ะลวด สภาพดีนะครับ ฝาด้านบนก็มีรอยเผาไหม้แล้วนะครับ จากการใช้งานนะครับ นี่ก็คือด้านล่างนะครับ มีแมกนีโตนะครับ มีแมกนีโตนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะใช้งานกับแก๊สซาลาเปานะครับ แล้วก็ชุดวาล์วเนี่ยของ South Field เนี่ยจะมีลูกยางนะครับ จะช่วยนะครับ จะช่วยให้มันแน่นยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ป้องกันแก๊สรั่วด้วยนะครับ มีลูกยาง ตัวนี้จะไม่อันตรายนะครับ มันมี safe ระบบ safety ค่อนข้างดีนะครับ บิดเข้าไปแล้วเปิดฟังเสียงหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้ามีถังแก๊สด้วยเห็นไหมครับ มันก็จะทรงตัวได้ perfect เลยนะครับ เวลาแขวนเวลาอะไรพวกนี้นะครับ เวลาใช้งานนะครับ เปิด นี่นะครับ แป๊กเดียวนะฮะ จริงๆไม่ต้องเร่งแรงมากนะครับ เปลืองแก๊สนะครับ ระดับนี้ก็กำลังโอเคแล้วนะฮะ เร่งรีปกตินะครับ เหม็นแก๊สนะฮะ ขออนุญาตไม่เปิดนานนะครับ ระบบปกตินะครับ ตะเกียงแก๊สปัญหาน้อยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ปัญหาน้อยแต่ข้อเสียคือเปลืองแก๊สนะครับ เปลืองแก๊สนะครับผม เปลืองแก๊สนะครับ ก็ราคาไม่รวมกระป๋องแก๊สนะครับ กระป๋องแก๊สนี่เอามา test ให้ดูนะครับผมนะครับ เวลาถอดนะครับ มันมีแรงดันอยู่เพราะว่ามันอย่างที่บอกนะครับ มีลูกยางแล้วมันเก็บแก๊สค่อนข้างดีนะครับ มันก็จะปึ้งนิดนึงนะครับ พร้อมใช้งานครับผม สวยๆเลยนะครับ โป๊ลวดด้วยนะครับ